สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภและคณะพฤษภนะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องถึงคนรักเก่ากันนะคะสำหรับท่านที่ยังรักยังคิดถึงยังรอเขา ทีนี้นะคะในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาคิดถึงเราบ้างไหม เขามีแฟนใหม่ไปหรือยังนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม เขาอยากจะกลับมาหาเราหรือเปล่าทำนองนี้นะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งจะเลิกกันนะคะ หรือเลิกกันไปสักระยะหนึ่ง แต่ยังไม่ขาดนั่นเอง นะคะ ส่วนท่านที่ แบบว่าไม่เอาแล้วไม่คุยแล้ว คือตัดคนนี้ออกไปจากวงจรชีวิตก็ฟังขำๆเท่านั้นได้นะคะ เอาล่ะ ชาวพฤษภนะคะ ก็คือจะเป็นผู้ที่เกิดแต่วันที่ 21 เมษายน ถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนั่นเองนะคะ การแบ่งวันที่เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทย ก็คือรับชมของช่องไหนยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละช่องแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนะ พลังงานไพ่ก็เป็นแบบรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ก็ต้องดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงประมาณนี้ ส่องขำๆกันนะคะสำหรับคนรักเก่านั่นเอง อยากจะทราบว่าเขาคิดถึงเราบ้างไหมทำนองนี้เนาะ เอาล่ะไพ่หลักนะคะของคนรักเก่าคุณก็คือได้ไพ่คิงถือคทา น่าจะมีการกลับมานะ บางท่านก็คงกลับมาเจอตัวกันเลยล่ะ นัดเจอกัน นัดเคลียร์กัน นัดคุยกันก็มีด้วย เพื่อที่จะสะสางปัญหา สิ่งที่เคยคาราคาซัง สิ่งที่ไม่เข้าใจกัน ตรงไหนที่มีปัญหา ตรงไหนที่ติดค้างต่อกันนะคะ จะกลับมาคุย แต่ทีนี้การคุยน่ะนะคะ ก็จะต้องมีในเรื่องของการประชดประชัน คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คุยเพื่อที่จะเอาชนะก็ได้สำหรับบางท่านนะคะ แต่ถามว่าเคลียร์จบไหมก็เคลียร์จบนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคม ถึงแม้จะจบแบบไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะ จบด้วยความ ไม่ค่อยสวยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเงินซะส่วนใหญ่นะคะ ที่จะเกิดขึ้นเรื่องของรายได้เรื่องผลประโยชน์ที่จะได้รับ ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีการหยิบยืมไปหรือจ่ายไม่ตรงอะไรทำนองนั้นนะคะ ที่จะต้องเข้ามาเคลียร์เข้ามาคุย แล้วทีนี้นะคะ อยากจะถามว่าเขามีแฟนใหม่ไปหรือยัง เขามีแฟนใหม่ไปหรือยัง แลดูเหมือนว่าเขากำลังคุยนะคะกำลังคุยกับคนอื่นอยู่ แต่ทีนี้เขาอาจจะยังไม่เปิดเผยก็ได้ นั่นเอง มีการได้เจอเขานะ ชาวราศีพฤษภในบางกรณีนะคะ ที่ยังจบไม่ขาด ยังคาราคาซังกัน มีการกลับเข้ามาคุยกลับเข้ามาเคลียร์ แต่ ก็จบนะ ก็จบเลยล่ะ แต่ทีนี้อาจจะจบด้วยความไม่เข้าใจกัน จบด้วยความโกรธกันก็มีด้วย เหมือนกับว่าเขาก็มีคนอื่นไปแล้วนะ เจอคนที่ใช่ เจอคนที่เขารัก เจอคนที่เขาแบบว่าคิดจะจริงจัง คิดจะแต่งงานด้วยไง ประมาณนั้น มาดูซิ สำหรับ ชาวพฤษภนะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับคนรักเก่าคุณที่ยังรอเขาอะ สำหรับท่านที่ยังรอเขานะคะ มาดูซิว่าการรอคอยครั้งนี้เขาจะกลับมาหาคุณหรือเปล่า มีความเป็นไปได้ไหม 9 คทานะคะ คิง อัศวินถือดาบ The Fool อีกหนึ่งใบหน่อย เหมือนกับ ไม่มีจุดหมายนะคะ ประมาณว่าไม่มีจุดหมาย การรอของคุณน่ะ รอไปก็มีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีอะไรดีขึ้นมา เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะคะ ก็ต้องขออนุญาต บอกว่า ไม่ต้องรอเขา นะ เขาก็ไปกับชีวิตของเขาแล้วเหมือนกัน สิ่งที่อยู่เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของ บางสิ่งบางอย่างก็ได้ที่คุณและเขายังสะสางกันไม่จบนะคะ มาดูซิว่าแล้วเขารักคุณอยู่หรือเปล่า สำหรับกรณีนี้นะ ยังรักยังคิดถึงเราอยู่ไหม สี่คทานะคะ ก็หลงเหลือความรู้สึก นะ สิ่งดีๆก็ยังคิดถึงอยู่ แต่เขาก็ไปเริ่มต้นใหม่แล้วอะค่ะ เขาไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของเขา เขามีสิ่งที่เขาเรียกว่า มองถึงอนาคตประมาณนั้นนะคะ น่าจะมีเป้าหมายในชีวิตของเขาแล้ว สำหรับคนรักเก่าของคุณนะคะ ยังไงคะ แล้วทีนี้ สำหรับท่านที่ไม่มีประเด็นนะคะ ในส่วนที่ขวัญพูดน่ะ เป็นยังไง ที่คาราคาซังที่ยังเคลียร์กันไม่จบ ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวนะคะ หรือโกรธกันงอนกันแล้วก็หายกันไป แล้วทีนี้จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมกันไหม อ้าวมีสินะคะ มีโอกาสนะ จะบอกว่ามีโอกาส แต่ทีนี้ช่วงเนี้ย ก็จะเต็มไปด้วย เขาเรียกว่ายังจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ ยังลืมความทุกข์ยังเสียใจอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้อยากจะกลับมานะคะ ในวันข้างหน้านะสำหรับท่านที่ อาจจะแค่งอนกันทะเลาะกัน เขาเรียกว่าทำร้ายความรู้สึกกันแล้วทีนี้ก็ห่างๆกันไปมีโอกาสนะคะว่าคุณและเขาจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งหรือกลับมาเคลียร์กันกลับมาสานความสัมพันธ์กันต่อก็มีด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ในระยะการทำใจนั่นเองเยียวยาจิตใจตัวเองเพราะว่า ชาวราศีพฤษภนะคะหรือเป็นเขาก็ได้และดูเหมือนว่ายังหาทางออกกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้จะไปซ้ายหรือไปขวาจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้อยู่ในช่วงของการตรึกตรองไตร่ตรองนะคะ มีเรื่องต้องคิดต้องตัดสินใจไง แต่แนวโน้มนะคะว่าจะกลับมามีสูงมาก นะเห็นไหม มีสูงมากจริงๆนะคะ ไม่ไปไหน ห่างกันไปแค่ ไปตั้งหลักไปตั้งตัวไปตั้งสติ ประมาณนั้นเดี๋ยวเขาจะกลับมา คุยกลับมาสะสางสิ่งที่เกิดขึ้น กลับมาพูดกลับมาเคลียร์อะไรให้มันชัดมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม นะ ชาวราศีพฤษภนะคะหรือชาวสองก็ได้ ก็จะมีพลังงานที่ดีแล้วก็พลังงานที่อาจจะจบแบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ที่เข้ามา เขาก็ยังรักคุณอยู่นะในบางกรณีนะคะ เป็นพลังงานหลังเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องทัศนคติไม่ค่อย ตรงกันนะคะแต่ในบางครั้งคุณก็เข้ากันได้ดีเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าจะแย่ซะทีเดียวนะคะสิ่งดีๆก็ยังหลงเหลืออยู่เห็นไหมไพ่ถ้วยก็ยังขึ้น อ่ะ เขานะคะ คิดยังไงกับคุณ ตอนนี้ คิดถึงไง คิดถึงนะคะ อ้าวอยากจะคุยด้วยอยากจะติดต่อกลับมา ก็น่าจะมีการส่งข้อความกลับมาอยู่นะ เห็นไหมอยากจะพูดอยากจะคุยไม่ว่าในสถานะไหนก็ตามเป็นเพื่อนก็ได้อะไรก็ยอมนะคะแค่ให้ได้ติดต่อสื่อสารได้พูดคุย ในเรื่องของสารทุกข์สุขดิบก็ได้นะคะ เป็นเพื่อนก็ได้ยินดีนะคะสำหรับราศีพฤษภ หรือคนรักเก่าของคุณ จริงๆแล้วคุณก็อยากจะ สามารถคุยกันได้กับเขานะคะไม่อยากจะจบแบบที่เกลียดกันอย่างน้อยก็หลงเหลือความเป็นมิตรภาพความเป็นกัลยาณมิตรมีอะไรสามารถปรึกษาหารือกันได้ทำนองนั้นนะคะ ก็เป็นได้นะ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องเงินยังไงนะคะ ขอดูพลังงานนี้หน่อย ลงตัวไหมในวันข้างหน้า คุณจะได้รับเงินคืนหรือเปล่านะ ถามให้นิดนึง เด็กถือถ้วย ได้อยู่นะ รอหน่อยนะคะ แต่ก็ได้ ทวงบ่อยๆ ทวงเรื่อยๆ อย่าขาดการทวงนะคะ จริงๆนะคะ รอหน่อยแต่ได้อยู่นั่นเอง นะ แล้วทีนี้ในเรื่องของความรู้สึกคุณและเขาล่ะ เป็นยังไงบ้าง ท่านที่มีปัญหาเรื่องเงิน จบแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้แล้ว ทุกอย่างมัน ถึงทางตันดีกว่าเนาะ ในเรื่องของความสัมพันธ์จะต้องหยุดแต่เพียงเท่านี้ ก็ยังจะต้องเป็นในเรื่องของการเงินที่ยังจะต้องทวงถามกันต่อไปนั่นเองนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้คืนด้วยนั่นเอง เอาล่ะ สำหรับคลิปส่องคนรักเก่าชาวราศีพฤษภนะคะ ก็พิจารณาเอานะว่าพลังงานของคุณตรงกับจุดไหนบ้างนะ เพราะว่านี่เป็นดวงรวมๆอาจจะโดนกันคนละนิดคนละหน่อย ประมาณนั้นนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ มาส่องถึงคนรักเก่าแบบของเราเต็มๆนะคะ ก็เข้ามา แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ เข้ามาจองคิวกันได้เลย หรือท่านที่อยากจะทราบว่าเฮ้ยถ้าเขากลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างเขาจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงนิสัยตัวเองดีขึ้นไหมไว้ใจได้ไหมทำนองนั้นนะคะ เป็นการดูเพื่อเป็น guideline เท่านั้นเอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยก็ต้องขอโทษ ด้วยนะคะสำหรับ ในกรณีที่ขวัญพูดไม่ชัดนะคะเพราะว่าขวัญเพิ่งไปใส่เหล็กดัดฟันมานั่นเองพูดยังติดๆขัดๆอยู่เลยนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ เอาล่ะ นะคะ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ